ครับสวัสดีครับ ทีมงาน Jipata นะครับวันนี้นะครับก็ได้มาส่งมอบงานนะครับ งานติดตั้งนะครับตู้ขายหมูกระทะ แบบสดนะครับที่พัทยานะครับ ตู้มีขนาดนะครับ3 เมตรนะครับ คูณ2 เมตร 50นะครับสูง3 เมตรนะครับ ฮะ พื้นเป็นเนื้อบอร์ดแข็งแรงนะครับหิ้วโครงสร้างแข็งแรงนะครับตัวนี้นะครับนะครับตอนนี้นะครับกำลังจะโยกแล้วนะครับกำลังจะติดตั้งแล้วนะครับ นี่นะครับครับสนใจนะครับ 0876124835 นะครับ 0876124835 นะครับ ข้างหน้าเป็นประตูบานพับเป็นตะแกรงนะครับมีล็อก มีหูช้างล็อกอะไรให้เรียบร้อยนะครับมีพร้อมมือจับนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับตอนนี้กำลังจะลงติดตั้งแล้วนะครับ ครับ หลังคาเป็นเมทัลชีทนะครับนี่นะครับดูด้านหน้านะครับ ด้านหน้านะครับนี่นะครับ สวยงามครับผม ด้านข้างนี้นะครับเปิดได้นะครับด้านข้างนี้นะครับเปิดได้นะครับ นี่นะครับนี่ เปิดได้นะครับด้านนี้นะครับ หลังด้านนี้นะครับเปิดได้นะครับนี่นะครับหลังด้านนี้เปิดได้นะครับ สนใจนะครับ 0876124835 นะครับ 0876124835 นะครับ ขอบคุณครับ